สถานการณ์การแย่งน้ำ
กรณีที่สุพรรณบุรีฮะชาวบ้านร้องชลประทานอยากจะให้จัดสรรน้ำมาช่วยเหลือชาวนา
ทำให้มวลน้ำน้อยลง และน้ำยังไม่ไหลเข้าสู่พื้นที่ท้ายคลอง ตอนนี้ชาวบ้านที่อยู่ท้ายคลองต่างก็เดือดร้อนอย่างหนัก
พื้นที่ตำบล Pa Sakae และตำบลวังศิลาดเป็นพื้นที่ในเขตชลประทานที่อาศัยน้ำจากคลองจากเขื่อนกระเสียว และน้ำท่าในฤดูฝนเป็นหลัก จึงทำให้น้ำที่มีไม่เพียงพอใช้ในการดำเนินชีวิตของประชาชนในชุมชน การเปลี่ยนแปลงสภาพนิเวศลุ่มน้ำทำให้น้ำในแม่น้ำท่าจีนและแหล่งน้ำในชุมชนเน่าเสีย วิถีชีวิตของคนในชุมชนได้รับผลกระทบ ในมิติเศรษฐกิจและสังคม ทางองค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae เล็งเห็นปัญหาความสำคัญของคนในชุมชน จึงกำหนดอำนาจบทบาทหน้าที่ตามมาตราที่ 16 ในการบริหารจัดการน้ำและในโครงสร้างการบริหารจัดการลุ่มน้ำร่วมกับภาคีเครือข่าย เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของชุมชน
แข่งแย่งกันไปคอยดักว่างั้นเถอะไอ้ชนหน้าก็ได้ข้างหลังก็ไม่ได้
ยุ่งปัญหาไม่มีน้ำจะใช้
เครียด <laughs> จะล้างชามน้ำไม่ไหล
ตำบล Pa Sakae และตำบลวังศรีราชอยู่ในเขตพื้นที่ชลประทานทั้งหมดมีคลองกระเสียวไหลผ่านทั้งสองตำบลแต่เนื่องจากพื้นที่ของตำบลที่อยู่ปลายคลองกระเสียวทำให้ประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนน้ำประกอบกับองค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae มีวิสัยทัศน์ในการบริหารพัฒนาตำบลก็คือ ป่าสะแก สังคมน่าอยู่เชิดชูคุณธรรมนำพาเศรษฐกิจแหล่งผลิตเกษตรก้าวหน้าการศึกษาทันสมัยใส่ใจสิ่งแวดล้อมประกอบกับเพื่อสร้างความมั่นคงในเรื่องทรัพยากรน้ำตลอดจนการดูแลเรื่องน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคน้ำเพื่อการเกษตรน้ำเพื่อการประกอบอาชีพการพาณิชย์และการท่องเที่ยว องค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae จึงได้จัดทำโครงการการบริหารจัดการน้ำแบบมีส่วนร่วมในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือ Local IWRM Local Integrated Water Resource Management ขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำให้กับพี่น้องทั้งสองตำบล
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำของคนในชุมชน ร่วมกับภาคีเครือข่าย เพิ่มกลไกการบริหารจัดการ และจัดสรรน้ำให้มีประสิทธิภาพเป็นธรรม เน้นการมีส่วนร่วมของประชาชนในการบริหารจัดการน้ำ จึงได้มีการจัดทำข้อมูล GIS จากการสำรวจโดยอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรน ในการจัดทำแผนที่แม่บท และจาก LTAC GIS เพื่อการสำรวจและสแกนชั้นดินอุ้มน้ำด้วย Ground Resistivity เครื่องสำรวจค่าความต้านทานไฟฟ้าจำเพาะของดิน เพื่อตรวจวัดศักยภาพการไหลของน้ำใต้ดินด้วยสนามไฟฟ้า โดยจะแสดงผลการตรวจวัดค่าความต้านทานออกมาเป็นรูปกราฟ ทำให้สามารถเห็นโครงสร้างของชั้นดิน ในมุมมองของสภาพความต้านทานต่อการไหลของน้ำใต้ดิน เพื่อการขับเคลื่อนการใช้งานแผนที่ในระดับลุ่มน้ำเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ จึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรม Smart Water Grid Innovation เป็นโครงการต่อยอดมาจากการจัดทำแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน มีการประยุกต์ใช้แผนที่น้ำระดับตำบล ระดับหมู่บ้าน ต่อยอดเป็นแอปพลิเคชัน Smart Water Grid Innovation บนสมาร์ทโฟน เพื่อยกระดับโครงการนวัตกรรมท้องถิ่น ต่อยอดเป็นฐานข้อมูล เพื่อจัดทำเป็นแผนที่ จากแผนที่น้ำเป็นแผนที่วัฒนธรรม ในการค้นหาแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น นำไปสู่การจัดทำฐานข้อมูลในด้านอื่น ๆ เช่น การจัดทำระบบท่องเที่ยวเสมือนจริง Visual Tour 360 องศา
ผมนายสมเด็จเมฆสายครับนักวิชาการส่งเสริมการเกษตรน้ำนะครับที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นจากโครงการของเขื่อนกระเสียว หลังจากที่เราได้ทำนวัตกรรมการบริหารจัดการน้ำสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ หากมีน้ำเพียงพอในทำการเกษตร เกษตรกรสามารถที่จะทำการผลิตมากกว่าการทำนาและการทำไร่อ้อยได้ อาจจะเปลี่ยนจากการทำนาไปทำการเกษตรอื่น อย่างเช่น การทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ หรือการทำการปศุสัตว์ขนาดใหญ่ หากมีน้ำเพียงพอเราสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ครับ
ค่ะก็จากการดำเนินโครงการนวัตกรรมในครั้งนี้นะคะทำให้ประชาชนมีต้นทุนน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคแล้วก็เพื่อการเกษตรนะคะเพิ่มขึ้นร้อยละ 30 นะคะจากเดิมที่มีพื้นที่การส่งน้ำจำนวน 12,881 ไร่นะคะภายหลังจากการดำเนินโครงการนวัตกรรมนี้นะคะทำให้มีพื้นที่ในการส่งน้ำเพิ่มขึ้น 2,000 ไร่ค่ะ แล้วก็ลดต้นทุนในการ สูบน้ำแล้วก็ลดต้นทุนในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงแล้วก็ลดต้นทุนในการผลิตนะคะทำให้เกษตรกรลดรายจ่ายในการผลิตการเกษตรลดลงค่ะแล้วก็ลดปัญหาการขัดแย้งในการแย่งชิงน้ำ ในพื้นที่คลองแล้วก็ โซนการใช้น้ำนะคะหลังจากการดำเนินโครงการนวัตกรรมในครั้งนี้ค่ะ
ในปัจจุบันนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบล Pa Sakae ได้จัดทำแอปพลิเคชัน Smart Water Grid เพื่อให้ทุกคนได้สามารถที่จะเข้ามาใช้งานการเปิดน้ำปิดน้ำสามารถตรวจสอบได้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ทางเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะวางแผนในการที่จะใช้น้ำปลูกพืชเกษตรกรรมต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เพราะแอปพลิเคชันตัวนี้ครับ
ระบบน้ำเราอุดมสมบูรณ์มีการปล่อยน้ำมาอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราก็สามารถจะทำการท่องเที่ยวที่จัดกิจกรรมเกี่ยวกับวิถีทางน้ำนะมีวิถีทางน้ำสามารถจัดกิจกรรมแข่งเรือแข่งแพหรือร่องเรือก็จะทำให้วิถีการท่องเที่ยวทางน้ำเราเนี่ยสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น
ตอนนี้เหรอก็คือน้ำอ่ะก็คือไหลดีดีกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยแล้วก็แบบว่าในส่วนของการเกษตรอะนะก็ได้ไปรดน้ำผักอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะคะก็โอเคเลยดีก็ฝากขอบคุณอบตด้วยที่ นะที่ปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ